หมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้า หมีแพนด้าเขาว่าน่ารัก ผมนี่ชักชักอยากจะเห็น อยากสัมผัสหมีตัวเป็นๆ อยากจะเห็นเห็นหมีแพนด้า อยากจะรู้มันอยู่ยังไง มันกินอะไรถึงได้โตมา กินยอดไม้ยอดไผ่ยอดหญ้า หรือกินพิซซ่าเหมือนกันกับคน มันกินอะไรเนาะ
มันเป็นไรเนาะ
หมีแพนด้าเขาว่าสีสวยน่ารักเสียด้วย เพราะไม่ซุกซน มันมีปากมีหูมีตา มีแขนมีขาเหมือนกันกับคน แพนด้าเขาว่ามีขน แพนด้าเขาว่ามีขนขาวดำปะปนดูจนปุกปุย สวยเนาะ
สวยนะ
หมีแพนด้ามันหาดูยาก ได้มาจากดินแผ่นดินใหญ่ เป็นของฝากมาจากแดนไกล เขามอบให้คนไทยได้ดู ไปดูหมีกันดีไหม ถ้าจะไปก็รีบมาเหมาเครื่องบินขี่ขึ้นฟ้า มาเรามามาไปดูหมี ไปดูด้วยกันนะ
ไปดูด้วยกันนะ เดินนะเดิน
เคยเห็นไหมนั่นไงหมี มันสวยดีดูน่ารัก คนมุงดูดูกันมากๆ เพราะเขาอยากอยากจะดูหมี เด็กๆถามเพราะสงสัย ถามว่าใครดูแลหมี มันสะอาดและสวยดี เจ้าของหมีนี่เก่งจังเลย หมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้า เก่งเนาะ
เก่งเนาะ
สะอาดสะอาด
สะอาด
น่ารักทุกตัวเลย
น่ารัก